สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับแนวทางสูงแรกครับกับผมครับหนิงสูงแรกครับพบกันประจำวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนครับ 2565 นะครับกับการลงทุนสูงแรกของเราครับครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังครับตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกครับ ก่อนอื่นครับก็ขอสรุปผลก่อนเลยครับฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ผมนั้นได้ให้ไปนะครับทางช่อง YouTube ครับตัวแถมและก็ตัว VIP ทั้งหมดนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับ แอด ID Line ครับด้านหน้านี้ครับขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับในกลุ่มมีเทคนิคต่างๆครับสอนครับเทคนิคการลงทุนครับเทคนิคการคัดบอลต่างๆครับมีบอกอยู่ในกลุ่มครับแอด ID Line และนี่ก็คือผลทั้งหมดครับเมื่อคืนครับก็วินทุกตัวครับ คือยิงครึ่งแรกครับทั้งนั้นเลยครับก็ทำกำไรกันไปได้ครับ ท่านที่ติดตามก็พอมีกำไรกันไปได้ครับ ตัว VIP ก็กินไปตั้งแต่ช่วงเย็นเลยครับช่วงกลางวันครับตอนเที่ยงครับ ตัว VIP ที่ให้ไปก็ตัวแถมครับอีกตัวหนึ่งก็ทำกำไรกันไปได้ครับทั้งสองตัวแล้วรอบดึกก็กินกันไปอีกครับวินทุกตัวนะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยครับวันนี้ผมให้ทีเด็ดครับแต่ว่าไม่ได้วิเคราะห์นะครับเพราะว่าติดภารกิจครับเพิ่งถึง กลับมาครับติดภารกิจครับ แต่ก็ยังมาให้ทีเด็ดเหมือนเดิมครับไปดูทีเด็ดของผมเลยครับวันนี้ก็มีตัวเน้นครับแล้วก็มีตัวแถมอีกเช่นเคยครับไปดูเลยครับว่าจะเป็นตัวไหนกันบ้างครับ แล้วนี่ก็มีฟุตบอลครับที่คัดไว้ทั้งหมดครับ8ตัวครับคู่แรกก็เตะเวลา 6:15 ครับใกล้เตะแล้วด้วยครับ ก็เป็นฟุตบอลฮอลแลนด์ครับดิวิชั่น1ครับอูเทคครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอเปเฮเกนครับคู่ที่2ก็ทุ่มครึ่งครับฮัมบุกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ SS วียา เลน เกนบวกครับคู่นี้เตะเวลาทุ่มครึ่งนะครับ แล้วคู่ที่3ครับ2ทุ่มนะครับ ฟุตบอลเดนมาร์กครับอันบอกครับเปิดบ้านรับการไปเยือนของซิลเคบอกครับคู่นี้เตะเวลา2ทุ่มนะครับ ตามเวลาบ้านเราแล้วก็คู่ที่4ครับ เป็นฟุตบอลออสเตรียครับเรนเดอร์แอนทัสครับเปิดบ้านรับการไปเยือนของสตวมการ์ดครับคู่แรกก็เริ่มตั้งแต่6โมงเลยทีเดียว 6:15 ครับเตะไวครับ แล้วคู่ที่2ก็1ทุ่มนะครับ แล้ว ตอนนี้ก็คืออีกชุดหนึ่งครับ2ทุ่มครึ่งเหมือนกันครับ FC ทเวนเต้ครับเปิดบ้านรับเยือนของโกเฮดอีเกิลครับฟุตบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่น1แล้วก็ตัว VIP ของผมครับฟุตบอลฝรั่งเศสครับลีกเอิงฝรั่งเศสครับตูลูสครับกับโมนาโกครับคู่นี้ครับแรงจูงใจของโมนาโกนั้นค่อนข้างดีครับชนะนี่ขึ้นไปอยู่ อันดับต้นๆของตารางเลยทีเดียวครับแล้วก็คู่ที่3คู่ที่7ก็เป็นฟุตบอลเช็คครับเตะ3ทุ่มเหมือนกันครับ มาด้าครับโบเลสสลอฟครับเปิดบ้านรับไปเยือนของ เทปลิเซ่ครับคู่นี้เตะ3 ทุ่มครับแล้วก็อีกคู่นึงคู่สุดท้ายครับฟุตบอล เยอรมันครับ ดิวิชั่น1ครับบุนเดสลีกาครับไฟบวกครับเปิดบ้านรับการเยือนของโคโลนนะครับเตะเวลา5 ทุ่มครึ่งครับคู่สุดท้ายครับผมก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะครับแล้วก็ทุกท่านที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจก็ขอขอบคุณทุกท่านครับส่วนท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว 6:15 เรามาลุ้นบอลครับตัวแรกแล้วก็ตัว VIP เตะ3 ทุ่มครับสวัสดีครับ